สวัสดีค่ะ สวัสดี FT ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ หลักฐานที่ทางคุณหมอท่านนะคะ คุณหมอด็อกเตอร์อะไรนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วกันเนาะว่าท่านจะเอาออกมาเปิดเผยแบบไหนนะคะ ก็คือมีการทดลองทดสอบนั่นแหละค่ะว่า เลือดนะคะ ของคนเราเนี่ยเวลามันออกมาจากตัวเนี่ย มันจะแข็งตัวได้หรือจะละลายไปกับน้ำเมื่อตกน้ำทะเลก็จะเป็นอีกอย่าง เมื่อตกน้ำจืดก็จะเป็นอีกอย่างนะคะเนี่ยเกี่ยวหรือว่า น้ำทะเลกับน้ำเกลือเนี่ยมันจะคล้ายกัน เพราะว่าเขาเอาน้ำเกลือน้ำทะเลนี่แหละค่ะคือพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับเลือด นะคะ แล้วก็น้ำจืด ลิ่มเลือด เวลาโดนน้ำจืดลงไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนหรือว่า ลิ่มเลือดที่โดนน้ำทะเลลงไปจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฟังในคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าข่าวเนาะ เพราะว่าท่านเอาความจริงมาเปิดเผยให้คนในสังคมรับรู้นะคะ คืนความยุติธรรมให้กับคนที่ไม่ได้ความยุติธรรมนะคะ เกี่ยวกับคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ดารานักร้องนักแสดงบุคคลธรรมดานะคะ หรือใครก็แล้วแต่ในสังคมในประเทศของเราเนี่ยต้องได้รับความยุติธรรม เกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ในสิ่งที่คนทำความดีเอาความดีมาเปิดเผย เอาความจริงมาเปิดเผยให้คนในสังคมได้รับรู้ข่าวสารแล้วค่ะว่า ความยุติธรรมต้องมีจริง ในสังคมไทยเรานะคะ ใครทำอะไรผิดหนีความผิดหรือการกระทำของตัวเองไม่พ้น วันหนึ่งความจริงของความจริงนั่นแหละค่ะ จะออกมาเปิดเผยว่าเขาคือความจริง ต่อให้บิดเบือนแค่ไหน ความจริงเหล่านั้นจะมาเปิดเผยตัวตนในวันที่คน เขากล้านะคะ ที่จะทำความดีเพื่อสังคมนั่นแหละค่ะเนาะอ่ะเรามาฟังกันต่อนะคะ
แล้วก็เป็นหลักวิชาการเท่านั้น
ค่ะ
บทสรุปข้อเท็จจริง ต้องเป็นไปตามคำพิพากษาครับ เพียงแต่คดีหลักพยานปากสำคัญที่เป็นเหตุแห่งการชนะคดีหมิ่นประมาท
อือฮึ
ไม่ได้เข้าร่วมในคดีนั้น
อืม
จะทำอย่างไรครับ
ค่ะ
ทีนี้ของฝากชิ้นสุดท้ายคือคลิปเลยของคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 นาที
ค่ะ
ยาวหน่อย
อือฮึ
แต่ก็คิดว่าคุ้มแก่การรอคอยต่อการอธิบายจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุด คือ ลิ่มเลือดนั้นบ่งบอกว่าเป็นแผลเกิดขึ้นบนบกหรือไม่
ค่ะ
เชิญรับชมครับ
ค่ะ
สังเกตดูนะครับ สีต่างกันไหมฮะ ที่แตกสีจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ใส่เลือดเท่ากันนะฮะ
ครับใส่เลือดเท่ากัน
อันนึงแตก อันนึงไม่แตก อันนี้เห็นก๊อซใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นคลิปที่วางอยู่ในก๊อซใช่ไหมอันนี้ไม่เห็นนะ มันขุ่นเพราะมันไม่แตกอะ อันนี้เป็นเลือดที่เราปล่อยแห้งเห็นริ่มเลือดใช่ไหมฮะ เห็นเลือด ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องทฤษฎีการเกิดริ่มเลือดคร่าวๆนะ ที่การเกิดลิ่มเลือดเนี่ยนะ ถ้าเราแบบ ดูดเลือดมาแล้วก็ไปใส่แล้วรอแข็งเนี่ย อันนี้มันต้องใช้เวลานานหน่อย5 ถึง 15 นาทีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเนื้อเยื่อบาดเจ็บไงครับ มันการแข็งตัวของเลือดอาศัยปัจจัยจากในเลือดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแผลยาว มีการชอกช้ำอะไรมันมี tissue thromboplastin ด้วยมันจะทำให้การแข็งตัวของเลือดเนี่ยมัน ทั้งสองขบวนการเลย intrinsic extrinsic pathway แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูดเลือดอ่ะมันจะไม่มี tissue thromboplastin มันก็จะใช้เวลาประมาณนี้ เอาเป็นว่าการแข็งตัวของเลือดถ้าเราดูดมาทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะประมาณ5 ถึง 15 นาทีในหลอดแก้ว นะฮะแต่ถ้าเรา การบาดเจ็บอะไรเนี้ยก็เร็วกว่านี้ฮะ นะ ต่อไปนะครับ การแข็งตัวของเลือดเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนแต่ผมจะพูดเอา2อันแล้วกันนะครับ คือ การเกิด หลังจากที่การบาดเจ็บปั๊บหลอดเลือดมันจะหดตัวครับอันนี้มันก็เป็นการช่วยกระบวนการแข็งตัวของเลือด แต่ ถ้าเอาเข็มดูดเข้าไปมันก็ไม่มีการกระบวนการนี้เนาะเพราะมันเป็นเลือดไปแข็งตัวข้างนอกแต่ถ้าเราบาดแผลอย่างนี้มันก็จะมีการหดตัวของเลือดแล้วก็จะมีการ ขั้นปฐมภูมินะฮะมันก็จะมีการเกาะกลุ่มกันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยที่สำคัญคือการแข็งตัวขั้นทุติยภูมิครับเป็นการสร้างไฟบรินขึ้นมาเพื่อความแข็งแรง ไฟบรินไม่ละลายน้ำครับ อันนี้นะอันนี้คือ ไฟบรินไม่ละลายน้ำหลังจากนั้นก็จะมีการสลายลิ่มเลือดอะไรผมจะให้โฟกัสตรงนี้แล้วกันครับเป็นการแข็งตัวของ เลือดที่เกิดไฟบรินขึ้นมาเกิดขึ้นแล้วคืออะไรครับ ไฟบรินที่ไม่ละลายน้ำ แป๊บหนึ่งครับนะ จากลิ่มเลือดนะครับพอมันแข็งแล้ว มันจะเปลี่ยนไฟบริโนเจนเป็นไฟบรินไฟบรินนี่ไม่ละลายน้ำอันนี้คือทิ้งไว้จนเกิดไฟบรินแล้วมันไม่ละลายน้ำมันไม่ละลายน้ำยังไง เดี๋ยวจะมีการ ทดลองเทน้ำไปนะครับว่ามันเป็นไง แต่ไม่ละลายน้ำแต่มันชักไปกับน้ำได้นะเหมือนกับเราล้างทรายมันก็หลุดมันกระเด็นได้นะแต่ว่าตัวมันเองมันไม่ละลายน้ำ
ตัวมันเองไม่ละลายน้ำ ถ้าเป็นบาดแผลถูกไหม
แต่มันชักผ่านไปได้ไงครับ
อันนี้คือเราเทอะไรลงไปครับ
เราเทน้ำลงไปใน
น้ำเปล่าเหรอครับ
ใช่ครับ ลงไปในเลือดที่แข็งตัวแล้วที่มันเกิดไฟบรินแล้วไม่ละลายเห็นไหมฮะ แต่ถ้าอาจารย์เทน้ำเปล่าไปใส่ เลือดที่ยังไม่แข็งตัวแตกครับ
แตก
เซลล์แตก เห็นไหมฮะ แตกไหมครับไม่แตกไม่ละลาย
ก็เหมือนเราซักเสื้อที่เปื้อนเลือดไม่ได้ออกได้ง่ายๆ
ใช่ครับ ครับถ้าเราซักเสื้อเขาถึงบอกว่าต้องให้น้ำเกลือใช่ไหมมันจะช้ามันจะออกแต่ถ้าไปใช้น้ำจืดมันแตกเลยครับมันก็เป็นคราบเนาะ แต่ถ้ายิ่งเป็นริ่มเลือดแล้ว ยิ่งไอ้นั่นยากอ่ะนี่นะครับหลังจากที่เรา ก๊อซตะกี้เรามันแข็งตัวบนบกใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปราดน้ำ
ครับ
แล้วก็มาดูมันก็ยังอยู่ครับมันยังเห็นเป็นริ่มเลือดอยู่ครับ มันไม่ละลายอ่ะ แต่โอเคแต่ถ้าคุณเล่นฉีดอัดฉีดแรงๆมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรกระเด็นหลุด แต่มันไม่ละลายนะถ้าเอาก๊อซเปื้อนเลือด แล้วเนี่ยนะคือริ่มเลือดแข็งตัวบนบกแล้วตกน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ละลาย ต่อไปนะฮะ อันนี้นะน้ำเค็มเราไม่พูดถึงในน้ำเกลือเพราะว่าเราไม่ได้น้ำเกลือละแต่ถ้าเป็นพูดถึงก๊อซที่เปื้อนเลือดอ่อนน้ำจืดมันก็จะแบบนี้ครับยิ่งเป็นน้ำแม่น้ำเลยนะเลือดออกมาปุ๊บโหกระจายออกมาปุ๊บกระจายมันจะไม่มีมาค้างอยู่หรอกครับ
มาค้างที่
อันนี้คือ เป็นความเห็นของ หมอนิติเวชอีกท่านหนึ่งนะครับไม่ใช่ผมนะครับ คือเรา คือไปขึ้นศาลครั้งที่แล้วมีหมอนิติเวชด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องแผลเนี่ยคิดว่าเป็นแผลจากก่อนตายนะฮะ แล้วก็การที่จะดูว่าก่อนตายอันหนึ่งก็คือการตรวจทาง พยาธิวิทยา คือเป็นการส่องดูว่ามีเม็ดเลือดแดงตรวจสอบดูมีเม็ดเลือดแดงแทรกไปในเนื้อเยื่อไหมซึ่งทางนิติเวชเขาก็ได้ทำแล้วก็คือสรุปว่าแผลเนี่ย มันเกิดก่อนเสียชีวิต ทีนี้เกิดก่อนเสียชีวิตเกิดในน้ำหรือเกิดบนบก
อืม
แต่ถ้าเราเอาพูดถึงเรื่องการเกิดริ่มเลือดการเกิดเลือดจำนวนมากแล้ว นี่ฮะเจอริ่มเลือด
คุณหมอชี้ให้ดูหน่อยครับตรงไหนที่เรียกว่าเป็นริ่มเลือด
ตรงนี้ฮะเป็นเม็ดอยู่ตรงนี้
อืม
เป็นเลือดถ้ามาดูโฟกัสจะเห็นนะ
ว่าเป็นก้อนอยู่
ใช่เป็นก้อน แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นคราบเลือด คือนี้นี่เป็นเลือดอยู่เลยออกมาจาก แผลนี้ แล้วก็ยังอันนี้ก็ยังมีเมือกอยู่นี่ก็เป็นริ่มเลือดครับ
ในเสื้อผ้าน้องนะคะ
อืม ค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า
นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะในคลิปนี้นะก็จะชี้ให้เห็นว่าตรงที่ว่าเป็นชุดของน้องนั่นแหละค่ะของน้องแตงโมเนาะมันจะมีลิ่มเลือดอยู่นะคะที่ทางคุณหมอท่านตรวจสอบและเจอเนาะ ก็เท่ากับว่าน้องไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ ท่านอธิบายอย่างนี้นะคะคือ ด้วยหลัก วิทยาศาสตร์นั่นแหละค่ะมันยืนยันตัวตนของมันเองนั่นแหละค่ะเพราะว่าคนเราถ้าเสียชีวิตในน้ำหรือมีอุบัติเหตุในน้ำเนี่ยเกิดบาดแผลในน้ำเนี่ย เลือดจะไม่เป็นริ่มเลือดนะคะคือพอเลือดโดนน้ำมันจะละลายทันทีมันจะไม่เกาะตัวไม่แข็งตัวใช่ไหมคะทุกคนแต่เมื่อไหร่ที่มีการต่อสู้หรือว่า มีอุบัติเหตุบนบกเนี่ย เลือดที่ออกจากตัวเราเนี่ยพอออกมาสักพักถ้าเรา อย่างเป็นแผลเล็กเนี่ย มันตามขอบแผลเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นลิ่มเลือดแข็งตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เลือดไหลออกมา จนกว่าจะปิดปากแผลตรงนั้นได้ละค่ะ เลือดมันถึงจะไม่ไหลออกมา เลือดมันไหลออกมาเมื่อไหร่ มันก็จะแห้งตามธรรมชาติของมันที่เกิดบาดแผลบนบกนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นบาดแผลบนน้ำในน้ำเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีทางเป็นลิ่มเลือด เพราะเมื่อเลือดเราโดนน้ำมันจะละลายไปในน้ำทันที มันจะไม่มีการเหมือนที่เรามีบาดแผลปุ๊บเนี่ย ในมือในอะไรเราไปล้างน้ำทันทีเลย หรือเราอยู่ทำอาหารเนี่ย นะคะ เราทำอาหารเนี่ยเราไปหั่นตรงโน้นตรงนี้เนี่ย แล้วมีดมันไปหั่นเอาเนื้อตัวเองเนี่ย ไปมันหั่นมือตัวเองเนี่ย เราก็ไปล้างในน้ำเลย มันก็จะไม่มี ก้อนเลือดเกาะตัวเป็นลิ่มเลือดใช่ไหมคะ มันก็จะลายไปกับน้ำเลยเห็นไหมคะ มันจะไม่มีทางที่จะมีลิ่มเลือดแน่นอนเนาะ อันนี้ก็คือทางนิติวิทยาศาสตร์ท่านเอามาให้เราได้รับชมกันนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ เท่ากับให้คนไทยได้รับรู้ว่า น้องแตงโม จะเสียชีวิตบนบกหรือในน้ำให้ทุกคนไปพิจารณาดูก็รอวันคำ นะคะศาลท่านตัดสินนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้มันจะโยงไปถึงเนาะในส่วนที่คลิปที่แล้วเราได้ฟังแล้วว่า นะคะผู้เป็นแม่น้องไม่ยอมเอาคุณหมอท่านนี้ไปขึ้นศาลทั้งที่ตอนแรก มีการเชิญให้ท่านไปเป็นพยาน นั่นแหละค่ะแต่พอท่านจะเอาหลักฐานเนี่ยเป็นข้อที่จะเรียกเอาหลักฐานนั้นมาให้เปิดเผยเนี่ย กับสกัดไม่ให้ท่านขึ้นนะคะเนาะมันเลยทำให้มีข้อกังขาสิ่งนี้แหละที่ท่านเลยต้องเอามาร้องเรียนทางคุณสนธิแล้วก็คุณปานเทพนั่นแหละค่ะว่าท่านสงสัยมากมายความสงสัย เพราะว่าเรียนมาด้านนี้ย่อมรู้เนาะนะคะจะมีบทพิสูจน์ต่างๆนั่นแหละ มันจึงเป็นกลายว่าวันนี้ นะคะได้เปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้จาก การเสียชีวิตของน้องแหละ อนาคตจะเป็นยังไงต้องรอว่าศาลท่านจะตัดสินยังไงจะมีการเลือกคดีหรือไม่อันนี้เรามารอติดตามกันนะคะทุกคนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ